ดูโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมากๆค่ะสำหรับสาวแตงโมภัทรธิดาที่มาในลุคใหม่เป็นสาวผมแดงปากแดงอะไหนๆได้เจอสาวโมก็เลยยื่นไม้ถามซะเลยว่า วันเกิดหวานใจหนุ่มโตโน่อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มที่ผ่านมา เห็นว่ายกเค้กก้อนโตไปทำเซอร์ไพรส์หวานซึ้งให้หนุ่มโตโน่มายังไงยังไงคะ
มันก็เป็นปีแรกของเราอะไรอย่างงี้ก็โมก็เค้กแล้วก็คุณพ่อก็มีจดหมายเป็นของขวัญให้
ถามถึง feedback ที่ไปออกรายการวูดดี้มาบางคนก็กระแสดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นไงบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ก็เป็นธรรมดาก็มันต้องมีทั้งสองด้านค่ะ
หลายคนก็บอกอีกว่าเป็นความเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากเลยแบบตายแทนกันได้อะไรอย่างนี้
คือโมไม่รู้ว่าความรักแท้มันจะเกิดขึ้นมาแล้วมันจะสั้นหรือยาวแต่ว่ามันในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันมันยิ่งใหญ่
งานนี้สาวโมยังขอ clear cut หลังถูกมือดีปล่อยภาพคุยไลน์ขอคืนดีกับอดีตหวานใจหนุ่มแตงพงศกรมาว่า
ก็ไม่สนใจว่ามันจะหลุดมาได้ยังไงแต่ว่าก็มันก็เป็นมันก็เป็น capture ที่โมโมรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เคยพูดไว้แบบนั้นจริงๆนะคะลองถามทางนั้นก็ได้ว่ามันเกิดขึ้นนานหรือยังไม่ว่าใครจะขุดอะไรมาอีกเท่าไหร่ก็ตามอาจจะเป็น
ไม่บั่นทอนแน่นอน
ภาพหรือว่าอาจจะเป็นคำพูดอีกหรือว่าจะอีกสิบอีกสิบอุปสรรคก็พี่โน่บอกว่าขอให้เราอย่ามาทะเลาะกันเองอย่าทำร้ายกันเองก็พอ